นามรูปังอนิจจังนามรูปังอนัตตา ขอจบ เน
เราจะได้ร่วมกันฟังเทศน์ ทำบุญอุทิศให้กับ โยมรองผู้ที่มีใจกว้างอยู่นะ ใจกว้างใจดี นั่นโยมพร้อมก็ได้มาโยมนะนั่นที่มาแล้วนั่งตามอัธยาศัยโยม ทำใจให้เป็นสมาธิ จะได้ ฟังมาธรรมเทศนา เป็นบุญทักษิณานุปทาน อุทิศไปให้กับผู้วายชนโยม ซึ่ง คณะเจ้าภาพ ได้กราบอาราธนานิมนต์พระมหาเรืองฤทธิ์โยมนะ เจ้าวาดวัด ป่าละหานทราย รองเจ้าคณะอำเภอรูปที่หนึ่งอำเภอละหานทรายโยมนะ ท่านได้มีเมตตา มา ให้ธรรมะกับเราทั้งหลาย มาเพื่อ ระลึกถึงผู้วายชน แล้วก็ทำความดีให้กับผู้วายชนนะเป็นครั้งสุดท้าย นั่นบัดนี้พร้อม เชิญโยมทุเรียน นุ่มนวลเสียได้เป็นประธาน จุดธูปเทียนบูชา พระรัตนตรัยโยมนะ ขอเรียนเชิญโยม
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพลำดับต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นการ ฟังพระธรรมเทศนา ซึ่งได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์มหาเรืองฤทธิ์สุธีโรรองเจ้าคณะ อำเภอละหานทรายเป็นองค์เทศวันนี้ ทุกอย่างพร้อมแล้ว
ชีวิตตังพยาธิกาโลจะเทหะนิเคปนัง คติปันเจเตชีวโลกัสมิงอนิมิตตานะนายะเรตีติณโอกาสนี้ จักได้แสดง พระธรรมเทศนาในอนิมิตธรรมกถา ปารภบำเพ็ญบุญกุศลศพ คุณโยมสำรองนุ่มนวลศรี ซึ่งได้กระทำการละล่วงลับดับไปแล้ว ด้วยอายุ หกสิบเก้า ปี ท่านทั้งหลายมารำลึกนึกถึง คุณโยมสำรองนุ่มนวลศรี โดยที่ประวัติของ คุณโยมสำรองนุ่มนวลศรีนั้น ก็เป็นที่ประจักษ์ ในการประพฤติปฏิบัติตนที่ดีเยี่ยม ซึ่งเป็นบุคคลคนหนึ่ง ที่เรียกว่า ได้เจริญทั้งทางโลกและเจริญในทางธรรม คุณโยมสำรองนุ่มนวลศรี ยังได้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง ของบ้านบ่อโพ ตำบลสำโรงใหม่ ตามประวัติที่ได้ทราบ ตามที่ผู้คนได้กล่าวถึง คุณโยมสำรองนุ่มนวลศรีนี่เป็นผู้ที่ใกล้ชิดในพระศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่วัดสำโรงแห่งนี้ โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูวิบูลย์วรยาน หลวงพ่ออดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอละหานทราย เจ้าอาวาสวัดสำโรงนี้ ได้อาศัย การขนขวายในบุญในกุศลจากคุณโยมสำรองนุ่มนวลศรีนี่ มาเป็นกำลังที่สำคัญ ในพระพุทธศาสนาเรียกว่าเป็นผู้ขนขวายในบุญ เวลาที่มีกิจกรรม กิจการของพระศาสนามีพระสงฆ์มา เรียนหนังสือมีพระสงฆ์มาประชุม มาอบรมที่จะต้อง มีภัตตาหาร อาหารหวานคาวที่จะไปอุปถัมภ์แก่หมู่แห่งพระสงฆ์เหล่านี้ เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่เจริญ ทั้งทางโลกเจริญทั้งทางธรรมไม่ประมาทในชีวิต เพราะฉะนั้นแล้ว ด้วยคุณงามความดี ที่ประพฤติที่ปฏิบัติมา ทั้งหลายทั้งปวงนี้ จึงเป็นเครื่องบ่งบอก เป็นเครื่องบ่งบอกถึงความดี เป็นเครื่องประจักษ์แห่งความดี
เชิญคุณแม่ทุเรียนทางด้านหน้าธรรมาสน์ครับ
โตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังบัติตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพเปรนตุสังกปานจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวันชันตุสัมภโร โค วินาศตุมาเตภวัน ตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวา
ทนา
สีนิสานิจังวุฒามปัจจายโนจัตตารโธรรม วันทันติอายุวันโนสุขัง อาลังอัฏฐาสิเมอากาสิเมยาติเม